สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ไต่ระดับ มือขยับใกล้เป็นเซียน พบกับหมากฮอสขั้นเทพอีกครั้งครับวันนี้นักธุรกิจ นักธุรกิจสาวท่านนี้นะครับมาหลายครั้งแล้วครับ วันนี้มาอีกครั้งหนึ่ง ฝีมือก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ขยับ อันดับใกล้เป็นเซียนแล้วนะครับมาชมกระดานนี้เป็นไงนะครับ ฝีมือคนที่จะเป็นเซียนมันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่มันมีพิเศษ นะครับ ยังไงก็เล่นไม่แพ้ไม่ให้แพ้ นะครับ คือเล่นไม่ให้ได้ เดินหมากไม่เดินแบบหลวมๆ เซียนต้องอย่างนั้นครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมให้กำลังใจครับ มาชมกระดานที่หนึ่งนี้จะเป็นอย่างไรใครจะสามารถ ขยับ แต้มอ้าวให้กินฟรีอย่างนี้เพื่ออะไรครับเราเราเราไม่ออกว่า ขั้นเทพทำอะไร หรือมีอนาคตที่ดีแจ่มใสกว่านะครับให้กินฟรีไปแล้วเสียมาก เสียเปรียบมากนะครับ นักธุรกิจก็ไปจ่อรอที่จะเข้าฮอต
Hmm.
มาลองดูว่า จะสามารถเข้าฮอตได้โดยวิธีไหน ขั้นเทพก็จะเดิน
Hmm.
เดินฉากไปฉากมาอย่างนี้นะครับ กันท่าไม่ให้ นักธุรกิจเข้าฮอต อืมดูสิครับนักธุรกิจก็ เส้นนะครับ ให้กินสองกินไหม
Hmm.
คิดนาน ขั้นเทพอ้าวยอมกินหนึ่งนะฮะเพื่อจะได้กินอีก แล้วก็กินอีกนะครับ กินสามเสียมาหนึ่งคือหมากฮอตแต่ว่าเป็นหมากที่ทรงคุณค่านะครับ ได้เปรียบหมากแต่ว่าเสียฮอตไป สำหรับนักธุรกิจสำหรับหมากฮอตขั้นเทพนะครับ คราวนี้ ก็เป็น ทีของนักธุรกิจสาวแล้วครับที่จะ ตามราวีกินฟรีคืน จะคืนได้ไหม ยอมแลกเพื่อกินสอง อย่างน้อยก็กินสองคืน อืมครับ คราวนี้ก็ จะเข้าฮอตตัวที่สอง อืมครับ ถือว่าสถานการณ์ลำบากสำหรับ หมากฮอตขั้นเทพ นักธุรกิจสาวของฮอตตัวที่สองได้ก็ จบเลยนะครับ สำหรับกระดานนี้ เอาแล้วครับ นักธุรกิจก็ยอมให้กินไปนะครับเพื่อจบกระดานนี้ นักธุรกิจขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ มาชมกระดานที่สองเลย กระดานที่สองจะเป็นอย่างไรนะกระดานที่หนึ่งสามารถ เก็บแต้มได้แล้วหนึ่งนะครับ ต้นกระดานก็ เหมือนไม่มีอะไรมากนักนะครับแต่ว่าปลายปลายกระดานนี้จะมีการ ชิงไหวพริบปฏิภาณกันนะครับ หมากฮอสขั้นเทพเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ ออกแบบมาแบบไม่พลาด แต่ผู้เล่นสดๆอย่าง นักธุรกิจนี้เล่นสดอย่างนี้มีโอกาสพลาดได้ ต้องฝีมือ มีระดับพอสมควรนะครับจึงสามารถผ่านพ้นได้ แทรกเข้าไป แทรกเข้าไปแล้วครับ ทำให้หมากฮอสขั้นเทพก็ หมากฮอสขั้นเทพจะไปยังไงนะครับคราวนี้ คิดนานนะครับหมากฮอสขั้นเทพ อ้าวให้ อ้าวแล้วครับ นี่สกัดไว้ อืม อืมอย่างนี้ก็ นักธุรกิจก็ได้เปรียบแล้วครับ ถือว่าได้เปรียบแล้ว รูปเกมได้เปรียบ ได้กินอีกแล้วครับโอ้โห ยังจะสกัดไว้อีกนะครับมาไม่ได้ ใกล้จะจนแล้วครับสำหรับ หมากฮอตขั้นเทพ อืม
Hmm.
ขั้นเทพทำอะไรอีกให้ เส้นไปอีกครับยิ่งน้อยยิ่งหมดยิ่งหดยิ่งหาย โอ้โห อ้าวกินฟรีอีกนะโอ้โหเอาชนิดที่ว่าไม่ให้เหลือซากเลย นี่คือความ อำมหิตของระดับมือระดับเซียนเป็นอย่างนี้แหละครับเขาไม่ได้ปล่อยให้คู่ต่อสู้ได้ กระดิกตัวได้นะครับ อืมจบแล้วครับกระดานนี้ กินได้ทุกตัว เรียบร้อยนะครับจบเกม นักธุรกิจชนะ สองศูนย์ ครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ